SPayLater เข้าเครดิตบูโรเรียบร้อยแล้วนะครับใครที่กำลังใช้ SPayLater ของ Shopee อยู่ตอนนี้ต้องฟังนะฮะ ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับมีข่าวหนึ่งนะครับเป็นข่าวที่อัปเดตของคนที่ใช้ SPayLater ของ Shopee นะครับตอนนี้เขาเข้าไปอยู่ในข้อมูลเครดิตบูโรแห่งชาติเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็มองว่ามันมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียนะครับถ้าเริ่มจากข้อเสียก่อนก็คือ ตอนนี้คุณใช้ SPayLater เนี่ยคุณจะมีภาระในบูโรสกอร์แล้วนะฮะความหมายก็คือ ถ้าหากว่าคุณจะไปขอสินเชื่อ พวกขอสินเชื่อบ้านเอ่ยขอสินเชื่อรถเอ่ยนะฮะตัว SPayLater ที่เรากำลังผ่อนสินค้าอยู่เนี่ยมันก็จะไปขึ้นโชว์ในเครดิตบูโรนะฮะแล้วก็จะมีผลต่อคะแนนเครดิตบูโรนั่นเองครับแล้วก็อีกด้านหนึ่งนะครับผมมองว่าก็ยังมีข้อดีอยู่ ซึ่งข้อดีเนี่ยมันจะเป็นข้อดีสำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่ขายของตามตลาดนัด รวมถึงพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะฮะส่วนใหญ่นะครับพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยจะเจอปัญหาในเรื่องของการทำบัตรเครดิตนะฮะหรือการขอสินเชื่อบ้านสินเชื่อรถ เพราะว่าตัวเองเนี่ยไม่มีคะแนนสกอร์บูโรเลย มันจะทำให้คะแนนออกมาค่อนข้างน้อยนะครับ แล้วก็มีผลต่อการพิจารณาสินเชื่อต่างๆ ซึ่งไอตัว SPayLater นี่เองนะครับ เมื่อเข้าไปอยู่ในเครดิตบูโรแล้วพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยสามารถสร้างเครดิตให้กับตัวเองครับในการชำระค่าใช้จ่ายนะครับผ่าน SPayLater แล้วก็ใช้จ่ายให้ตรงเวลาสร้างวินัยทางการเงิน เพื่อให้สกอร์บูโรของเราดีนะครับ และเราสามารถทำบัตรเครดิตได้นะฮะหรือว่าจะขอสินเชื่อบ้านก็จะง่ายขึ้นนะฮะหรือขอสินเชื่อรถก็จะง่ายขึ้นนั่นเองครับผม